สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปอย มื้อนี้ก็มาพบกับช่วงเมียฝรั่งขี้นกพากินนะคะ มื้อนี้ปองก็จะพาทำอะไรคะ กินยำขนมเส้นจ้ะ เป็นกะละมังเลยจ้า นี่ หิวข้าวหลาย กินน้อยๆมันบ่อิ่มแล้วจ้ะ ยำขนมเส้นใส่ ใส่ปลาทูน่านะคะทุกคน แบบว่ากะเฮ็ดโคโลเคเลน่าจะฟ้าว ฟ้าวกินบ่ได้เฮ็ด ให้ เฮ็ดโคโลเคเลจั่งซี้อะจ้ะ นี่ มาอย่าคะจะฝอย กินเลยค่ะ หิวข้าวเนาะ อุ้ย เอาเป่าเฮ็ดหยังนึกว่ามันร้อน มันบ่ร้อนนะจ๊ะ มันเย็นๆ หน้าข้อยก็มาหยาบๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ปองด้วยนะคะ อ๋อ ลืมไป คำเตือน ถ้าใครเข้ามาดูคลิปบ้านปอง อย่าลืมเอ่อ พกแว่นกันแดดและก็ร่มมาด้วยนะคะ เพราะว่า คุณอาจจะเลี่ยมตาจากหัวล้านได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมสวมแว่นกันแดดนะคะ เวลาชมคลิปวิดีโอปอง หรือว่าเข้ามาในไลฟ์สดบ้านปองนะคะ ทาครีมกันแดดด้วยยิ่งดีนะคะทุกคน กินกินอย่าคาดจะปล่อยพี่ คำนี้สำหรับท่านผู้ชมนะคะ สีมันอาจสิจืดจังสิ มันแสบอยู่ด้วยจ้ะ นัวผงชูรสนะคะ เพราะว่าปองใส่ผงชูรสเยอะค่ะ อืม จับจับจับ อยากกินเพิ่นบอกว่าให้ ปิดปากแกกินไป มันแสบอยู่ได้พี่น้อง มันจมูกจะอาจจะเห็นสีอย่างสีแต่ที่จริง แต่เรื่องจริงคือมันนัวผงชูรสมากนะคะ เพราะว่าปองใส่ผงชูรสเยอะ อืม อืมอืม อืมก็เบิ่งอยู่ เผ็ด ซ้ำบักเนอ กินเป็นซ้ำขนาดนี้ แต่มันจมมาเจ้าของอ้วนกันมันรู้ไปนะพี่น้อง ก็แล้วแต่นะอ้วนก็อ้วนนะคะ อ้วนก็ไม่แคร์เพราะว่ามีสามีแล้วเด้ ถึงเราจะไม่สวยในสายตาใคร แต่สำหรับสามีเราเราสวยอยู่แล้วนี่ มันเจ้าจะมันใส่ข่อยเด้อ ข่อยก็ไปตามภาษาข่อย อืม สามนาทีแล้ว กินกินเอา มีเสียงแทรกซ้อน อืมแซ่บบ่มีผักเลยค่ะเพราะปองเป็นคนบ่มักกินผัก มื้อเจ้ามื้อเจ้า <coughs> เอาไหมเอาไหม มื้อเจ้ามื้อเจ้า อันบ่ต้องกดไลค์กดแชร์ให้ปองก็ได้เด้อจ้ะ แค่แต่ว่าขอแค่อืมรับชม อ่าโฆษณาแล้วก็เลี้ยงวัวน้อยช่วยปองคนละตัวสองตัวแค่นี้ปองก็ดีใจแล้วนะคะทุกคนค่ะ ยังไงก็ฝากเลี้ยงวัวน้อยช่วยน้องปองด้วยนะคะสนับสนุนฟาร์มวัวเล็กๆของปองด้วยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมไม่มีอะไรตอบแทนนะคะ กินแต่กินเผื่อทุกคนนะคะ อืม อุ่นลุดอุ่นลุด อืม หลงเป่าเลยมันบ่ฮ้อนมันกินก๋วยเตี๋ยวสิเป่าเฮ็ดหยังอืม อืมอืมอืม มากระดิ่งปองใส่ นี่ปลาทูน่า อืมกระป๋อง เพิ่นบอกว่าเวลากินบ่ให้เว้าก็ตามข้อยเว้าคือเก่าค่ะ เพราะว่าข้อยเป็นคนไม่มีมารยาท แซ่บ อืมอืม อืมอืม ไปแล้วค่ะเอา กินมาเบิดดอกพี่น้องเบิ่งกะละมังเบิ่งกะละมัง เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป <laughs> จังใดไปแล้วค่ะพ่อไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องพอดีปองบ่ได้ไลฟ์สดมื้อนึงปองย้านมื้อเจ้าคิดฮอดข่อยข่อยก็เลยมาอัดคลิปกินขนมเส้นซื่อๆนี่ไม่มีช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะพบกับช่วงเมียฝรั่งที่แตกเด็กฮาสั่นออกบ่ม่วนบ่ได้ <coughs> ค่ะจังใดปองก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ข่อยในเด้อช่องปองก็ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรนะคะเอ่อขอให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะถ้าไม่บันเทิงก็ขอให้เลื่อนผ่านนะคะก่อนจะไปก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะติ๊งๆไปแล้วบ๊ายบาย